ห้องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภาิเดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1345พี1345ตอนหลวงปู่สวงเทวดาเหนือเทวดา ในโลกนี้มีเรื่องมากมายที่เราไม่คาดคิดว่าจะมีจริงหรือว่าเป็นไปได้โดยเฉพาะเรื่องราปฏิหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินซึ่งในสมัยนั้นชาวบ้านภาคอีสานตอนใต้โดยเฉพาะในจังหวัดศรีสะเกษจะมองว่าหลวงปู่สวงเป็นผู้วิเศษแตกต่างจากบุคคลธรรมดาทั่วๆไปและจะเรียกหลวงปู่ว่าลูกเอ๋อบอ หรือว่าลูตาบอเป็นภาษาขเขมรมีความหมายว่าพระดาบทที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขาในช่วงเวลานั้นชาวบ้านต่างาก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ต่างพาก,กันขอติดตามหลวงปู่เดินทุดงตามป่าเขาแถบชายแดนไทยตลอดถึงประเทศขเขมรในทางอีสานใต้ จะมีคนตั้งสมญานามท่านว่าผู้วิเศษแห่งภูตะแบงการกาเล่าเรื่องราวปฏิหารของหลวงปู่สวงปากต่อปากจนทำให้มีผู้คนศรัทธาหลวงปู่สวงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะต่างเชื่อกันว่าหากใครที่นับถือศรัทธาหลวงปู่สวงแล้วสวดคาถาของท่านก็จะทำให้พบแต่โชคลาภและเรื่องอดีๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เชื่อดังนั้นก็คือมีเรื่องเล่าว่าระหว่างที่ท่านจำวัดอยู่ณกระท่อมป่ามันอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกดหลวงปู่สวงได้ทำการอดอาหารถึงสามวันสามคืนทำให้ลูกศิษย์ที่คอรับใช้ก็พากันอดไปด้วยจากนั้นในคืนวันที่สามหลวงปู่ได้สวดมนต์ว่า โยโสภคกวาอารหังสัมมากันตุยทูปกันตุยเตียนกันตุยมะหมายอากูอากูซึ่งหลวงปู่ได้สวดย้ำคำว่าอากูอากูจากนั้นไม่ถึงสิบห้านาทีคณะแม่ชีจากสกลนครพร้อมรถตู้หนึ่งคัน ก็ได้นำสเสบียงอาหารมาถวายหลวงปูส่สวงมากมายเกินความจำเป็นโดยอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนและนอกจากนี้ยังได้มีการตีเลขเด็ดจากการสวดมนต์ของหลวงปู่ด้วยด้วยเพราะสำเนียงการสวดมนต์ของหลวงปูส่สวงนั้นแปลกไม่เหมือนพระรูปอื่นจนทำให้คนที่รับฟังได้รับโชคถูกรางวัลไปตามๆกัน จนกลายเป็นที่ฮือฮาในเรื่องนี้อย่างมากในเวลานั้นแต่มีบางครั้งที่หลวงปู่ได้สวดด้วยสำเนียงคำว่าสามมาสามพุทธดันไปตรงกับเลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกหมายเลขสาแปช่วงนั้นเป็นที่ฮือฮากันมากจนกลายมาเป็นหลวงปู่สวงให้โชคลาภ ความหมายของคาถาหลวงปูส่สวงโยโสภควาอารหังสัมมาแปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบกันตุยทูกแปลว่าหางทูกหรือว่าขี้ทูกหมายถึง การบูชาโดยใช้การจุดธูปบูชาคุณของพระพุทธเจ้าได้แก่บริสุทธิคุณกรุณาที่คุณและปัญญาที่คุณกันตุยเตียนแปลว่าหางเทียนหรือขี้เทียนหมายถึงการบูชาด้วยเทียนเป็นธรรมเนียมของชาวพุทธกันตุยมาหมาย กันตุยทูกันตุยเตียน,ยยนแปลว่าแม่ไม,ม้หรือการประพฤติในพรหมจรรย์อากูอากูแปลว่าสาธุสาธุโดยปกติแล้วเมื่อเราสวดมนต์เสร็จหรือว่าทำบุญเสร็จก็จะกล่าวว่าสาธุเป็นการระลึกถึง พระรัตนาตรัยอยู่เสมอเป็นสรณะนอกจากบทสวดหลวงปูส่สวงที่ช่วยทำให้ได้โชคลาภแล้วหลวงปูส่สวงยังมีสิ่งที่ดูสิทธ์ทั้งหลายถือว่าเป็นวัตถุมงคลของครั้งที่ใครพกเอาไว้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องโชคลาบบารมีเช่นกันโดยวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปูส่สวงนั้นถือว่าเป็นของหายากมาก น้อยคนนักที่จะมีเอาไว้ครอบครองเพราะหลวงปู่สวงไม่ใช่พระที่นิยมปลุกเสกของขลังซึ่งของมงคลเหล่านี้ก็ไม่ใช่พระเครื่องแต่กลับเป็นขี้เทียนและแผ่นยันเท่านั้นโดยกันตุยเตียนหมายถึงขี้เทียนนี้หลวงปู่สวงได้ให้ตาสำรองซึ่งเป็นลูกศิษย์แกะมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง ที่หลวงปู่เคยใช้จำวัดและสวดมนต์ส่วนแผ่นยันทองเหลืองหลวงปู่ก็ไม่ได้เป็นผู้จานเองแต่มีชาวบ้านจะขึ้นบ้านใหม่และได้นำมาให้หลวงปู่ปลุกเสกทั้งหมดเก้าแผ่นท่านจับโยนเข้ากองไฟหนึ่งแผ่นเหลืออีกแปดแผนก็เอากลับคืนแผ่นที่โยนลงกองไฟตาสำรองลูกศิษย์แอบเคียออกมาจากกองไฟ เอามาเก็บเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลเรื่องการให้โชคให้ลาภของหลวงปู่สวงนี้โด่งดังมากไม่ใช่แค่บ้านเมืองของเราเท่านั้นขนาดเพื่อนบ้านใกล้เคียงยังมีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงมากเช่นเดียวกันถึงแม้ขนาดที่หลวงปู่สวงได้ละสังขารไปแล้วแต่ผู้คนก็ยังมีความศรัทธาไม่เสื่อมคลายในสมัยที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้น ทุกคนต่างไปนั่งเฝ้าหลวงปู่สวงเพื่อเฝ้าดูกริยาท่าทางของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นการพูดการนั่งการยืนการหยิบยื่นสิ่งของต่างๆทุกอย่างสามารถนำมาตีความหมายเป็นตัวเลขได้หมดเหมือนดังคำพูดที่ว่าหลวงปู่สวงไม่เคยให้หวยใครแต่เหมือนหลวงปู่ จะให้ผ่านทางกริยาท่าทางและการกระทาหรือว่าสิ่งของต่างๆซึ่งทุกคนรับรู้ถึงเรื่องนี้ดีไม่ว่าจะเป็นเจ๊น้อยปักธงชัยแม่หมอน้อยโดยเฉพาะเจติว๋วและอีกหลายๆท่านด้วยกันที่เรามาขอท่านเนี่ยสมหวังหลายอย่างนะคะเคยมาขอเรื่องที่ทาง ให้ขายได้แล้วก็ขอบาร,รมีท่านให้ช่วยอะไรแบบอะไรดีๆกับเราเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าท่านเปิดทางให้นะนี่คือพยันของหลวงปู่ที่ได้รับมากับมือทุกคนมานวดนะคะแม่ขอมอมาอยู่วัดทำไก่แก้วแล้วนะคะมีกำลังนวดอยู่ร้องใหญ่ อันนี้ก็อยู่ที่วัดทาไก่แก้วป้่คนนี้อยู่ในตัวอำเภอประคนชัยทํางานเกี่ยวกับน้ําประปาเนาะเป็นช่างเย็บผ้ารู้สึกยบบไม่ค่อยสบายะเลยท่านก็อเหมือนว่าเย็บผ้าเนาะมัดรูปมันก็มีปัญหามันจะจีดท่านก็ท่านก็มานั่งมองแล้วก็บอกพระอะไรมามองเอ๊ะมองที่ไหนยังไงในฝันไม่มาจริงๆสามีเมื่อก่อนสามีรับราชการนาะทำง้นประปา ท่านมองมองเหมือนว่าเราเราก็ไม่ชอบว่าพระมามองอะไรผู้หญิงอะไรเงี้ยนะอาฮะครับและท่านก็กลับไปคืนอ่ะสักสองสมวันท่านมาใหม่มาใหม่มาใหม่ร็จแล้วท่านก็มามาจับ๋อยังไม่จับตอนนั้นขอบินทบาทสามีอมขอลูกสาวไม่ว่าเป็นภรรยานะขอเป็นลูกสมัยเราเบิร์ตแก๊สผมเม้าไปตำรวจบิดดานโอ้ตำรวจยี่สิบสิบคนหังจะได้อยู่ ผมเข้าไปตำรวจจะจับผมผมเข้เขเขาไปลึกประมาณเกือบสองเส้นสองเส้นกลับมาตำรวจมันไม่เห็นผมเขาจะจับเ,เขาจะจับลุงปู่เขาจะจับผมด้วยจะจับลุงกันหาด้วยว่าจะจับทําไมผมเอาลุงไปตรงไหนผมเห็นก็ไปตรงนี้เองทําไมหัวหน้าไม่เห็นเอาไปตอนไหนตอนไหนเวทไทยนี่มาจากไหนนี่ผม นี่แหละลุงปู่สวงรู้จักไหม,ม,มลุงปู่สวงพร้อมกระลิบที่ลุปงปู่สวงไปดูไฟไหมตำรวจก็หัวหน้าใหญ่เขาต่อสมัยนั้นหัวหน้าใหญ่เขามั่งหัวหน้าใหญ่ทุมึงรู้ไหมว่าใครนี่นี่แหละลุงตาบอสมัยนานเลยเราพูดเนี่ยลุงตาบอได้หลุงตาบอทุกวันก็สู้ลงตาสวงมึงจะไปะจับเขาจับเพิ่มมึงขำมึงอยากตาย ลูกตำรวจก็เลยนั่งนั่งไหว้แกขอโทษนั่นแหละออกมาก็มีตำรวจจะตามจับผมจับาจับผมก็จับหลวงปู่ด้วยที่ผมไม่ได้ไปแล้วหลวงปู่พาผมไปจับขจับที่ออกมาก็เลยผงกทหารก็เลยมันมัน,ม,นมากราบขอโทษกับผมตำรวจกับตำรวจนีหลวงป,ปู่ก็อยู่ข้างบนนะผมก็มก่อไฟเสร็จก็ ลวงปู่บอกให้ให้มานวดให้หน่อยมันจะบายไ้ละผมก็ไม่ค่อยเข้าใจลวงปู่ก็ทําท่าภาษามือนะให้มานวดให้มาปีไขผมก็ขึ้นมาผมก็นวดนวดธรรมดาเหมือนคนนวดทั่วไปนะลวงปู่ก็ไม่พอใจลวงปู่ก็จับมือลวงปู่มาจับผมอย่างนี้จับดึงดึงอย่างนี้อ๋อผมก็เลยเข้าใจว่าแล้วลุงปู่ให้ให้จับดึงแรงๆผมก็นวดไปเรื่อยๆจนกว่าลวงปู่หลับ พอลวงปู่หลับผมก็ลงไปนอนข้างล่างก่อไฟนอนรอบกองไฟอยู่ข้างล่างแม่บ้านผมก็นอนอยู่กับแม่บ้านกับพวกพวกอหลายคนอยู่พอดึกๆมาลวงปู่ตื่นขึ้นมาลวงปู่ก็มาเยี่ยวเยี่ยวก็เยี่ยวรอดช่องลงไปโดนแม่บ้านผมพอดีก็อนอนอยู่ตรงนั้นเยี่ยวก็ไม่มีกินเหม็นก็เหมือนเทน้ําลงไปเฉยๆนี่แหละนะหลังจากลุงปู่เยี่ยวรถก็ ก็ร่างกายก็ดีขึ้นมาเรื่อยมีเลือดหลังจากแต่ก่อนก็เป็นอะไรล่ะผอมแห้งแรงน้อยไม่ค่อยมีแรงอย่างนี้นะไม่มีเลือดมีอะไรนะพอลุงปู่เยี่ยวรถก็ตื่นเช้ามาดูมือตัวเองก็โอ้โหแดงเหมือนมีเลือดมีมีเลือดมีแรงขึ้นมานะหลังจากนั้นมาไม่นานลุงปู่เอ้แม่บ้านก็เขาก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตัวเล็กๆเ,เดี๋ยวนี้ตัว บลทั้งหมดนี้คือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงอริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลกเหนือคำบรรยายบางคนที่ไม่มีความศรัทธาอาจจะมองว่าหลวงปู่เป็นพระบ้านั่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเพราะความศรัทธาไม่สามารถสร้างให้กัน หรือว่าสร้างแทนกันได้สำหรับหลวงปู่สูงหรือจะเป็นพระอริยสงฆ์องค์ใดก็าตามถ้าหากท่านยังไม่มีความศรัทธาท่านจะไม่มีวันที่จะได้เจอปฏิหาริย์ได้เลยดังคำที่ว่าศรัทธามีบารมีเกิดอิลิเมียองสูงสัมปโนอิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด s ั b s c r i b e เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ